ปลื้มใจจังได้เจอแม่ห่างแล้วก็ยังเต็มตาหล่อนนักนาอายุเอาไว้แล้วไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางประเทศแทบมีเสน่ห์เป็นทองที่เจ้าของเดิมและเคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจับจากนะจักทิพใจมองใดแล้วก็ดูว่ามันฟืนไฟของไล่และการนาไฟนาพันข้อพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างยังเจ้าจำกว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้นออาเจ็บนอเจ้าจันนะสาวแม่ห่างงดงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแป๋วเป็นคนละก็พอว่านี่เป็นตาคาหักหายห้ามมีไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไทย สั่งบายใจได้ยังได้ใจแล้วได้พูดได้คุยเอ้าเจ้าสุยสุยเจ้าสุยสุยเจ้าสุยสุยเจ้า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  เจ้าสุยสุยแม่ชมพัดทูในกระหูเลยเนาะเสื้อเย็นละถึงเย็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์เลยจะคงมาพอตัวพี่นี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิยมตัวพี่นี่แสนนิยมอยากแหล่อยากลุ้นยากลองอยากจองแล้วเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างแล้วไปเศร้าตาคมแล้วเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาที่มีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอวสาวแม่ห้างนางมีดาบมีดีอีดีดือสมประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอจึงจอดจึงจอดจึงโตโตโตเฮ้ยจึงจอดจึงโตจึงโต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 ลาโตโตลาโตโตแห้งแห้งโตแห้งแห้งโตลาโตโตลาโตเฮ้ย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 เดินนางเด้อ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  คือถึงเจาะโดนไงมาไล่คนละก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างอาจังกระทอได้น้องที่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างสแล้ว อยากแลอยากลุ้นยากลองอยากจองและเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างและเป็นเจ้าตาคมและเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาที่มีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยโอวสาวแม่ห้างอนางมีดาอับมีดีอีลีดือสมประการนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะมันถึงจบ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  โอ้ย เบิดแห้งสิเด้าแล้วล่ะเมื่อยแล้ว
ให้กูทำยังไง
เคยถือจอโดนไง มาหลายคนละก็ตามสร้างละมันบ่พังจังสร้างละมันบ่ห่างจังกะทอ น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างเสื้อดำซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาเมียมาเลยพาเมียมาเลย เอา จ้าเพื่อรักสีดำก็ได้ ก็ได้
มาตามคำขอคนเนาะ
จ้า ก็ได้
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่มีความหวัง ไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกออกพรรษา สัญญาว่าจะรัก สุดโอเวียนเทียนร่วมกันอาในร้านจะรักมาแล้วพี่น้อง ที่มีละของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกคอ ที่ผูกคอให้น้อง ข้ามองมาสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางกลม ตาให้ตาโคมแล้วพี่น้อง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาและเสียหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวคอ ก็ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดา เรื่องประมาณละสัญญาบอกว่าเรื่องประมาณละสัญญาบอกว่าภาษาไปแล้วพี่พ่อน้องแต่งงานเฮ้ยสว่างที่พ่อแต่งไปเราหัวสะเล่าสะโนดบนเงินฟังเงินเสียงแก้วละเก็ตโหน้องอยู่เสียงแก้วละเก็ตโหน้องอยู่หันไปบอกไปโหไปวันน้องสนใจผูกแล้วไว้เดี๋ยวโบรักสีดำเริ่มมาจนจำเอาใส่ใจใจนะ เรื่องวันนั้นไปทายมาได้ไม่เห็นหน้าแต่ว่ามันฟันจะมองตรงไหน พอไม่มันหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันละแต่ใจฉันละไม่พันสายตาว่าน้องอยู่เฮ้ยอยู่จริงละไม่ใช่น้องเออด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญากับชีวานี้ยังจึงจำ มองดูโบของผมเป็นโบเบอร์สีชมพูแต่โบผูกใจรู้ เอาไปแล้วมาดำดำดำผูกไม่ได้ทันแท้รักแท้ไม่เข้าไม่จับเพียงคือความลืมคำของสัญญา ยังหาไม่เจอ คนที่เธอละเมอหามาเวคนที่เธอละเมอหามาเวคนที่ได้มาน้ำคิดพอหน้าไปได้ที่ใส่นอนมาได้ทำให้รักมันเห็นน้ำตะลินต้องกอดกระบอกนอนนวล แต่เจ็บเป็นไปเป็นปีปีก็ไม่มีความหมายอักษรรักกับผ้าเช็ดหน้าก็ยัง หัวใจปากกลางหัวใจโหดูช้ำทุกคืนของความจำ ให้เรามารักหมดใจแต่ทำไม ใจท้อรักคนเดิมโอ้โห ภาชนะน้องขอส่งเธอเอาไปไหลคนเดิมสำหรับน้อง ไม่ต้องมาโซเล รักคนในความเจ็บความช้ำรักคนในความเจ็บความช้ำโอ้รักที่เรามารับน้องมองมองสักคนบอกว่าไม่เจ็บบ้างสิห้องบอกว่าจะจับน้องมันสับละคนซ้ำต่อใจแล้วขอลองถอยหัวใจ หัวใจ กุ้งเออเออเออละนะ อ่ะจบผลงานเพลงนี้ขออนุญาต ไปเล่นต่ออยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตสต็อกผลงานเพลงนะคะจากทีมงานเจ้าภาพ เอ เอาไปพ่อกันอยู่วัดเด้อจ้าเด้อทีมงานเจ้าภาพสั่งมาประสันอ่ะ
ทำไมใครจะมีปัญหา อยากผมรู้ท่านอยาก
ครับผมขออนุญาตนะครับภูมิบางบอนเดอร์นะครับ เพราะว่าทางไอ้รถรถนาคนะครับรถขบวนนาคไปฮอดวัดแล้ว นะครับ เพราะว่า ขบวนขบวนรถแห่นะบ่ขึ้นจากเชียนนะ <laughs> ก็เลยว่าไปจอดเล่นอยู่วัดเอาเด้อเอาปลาเผาย่างเด้อพี่น้องเด้อทีนี้ เอาขอบคุณครับขอบคุณล็อกเกิบเสียครับเกิบเงินเกิบทอง นี่เกิบนึงเกิบยังมุบรู้จักคือกัน โอสั่งทองโอ้ยขอบคุณเลยไอ้เบาออฟเนาะ <laughs> ขอบคุณครับผม
อาจารย์นี่ขอขอทางให้รถแห่ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวรถแห่สิไปกลางเวทีถ่าอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ อาทางทีมงานเจ้าภาพนะคะเคลียร์